สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮานอยนะคะ ประจำวันที่สามสิงหาคมหกห้าเนาะ ทั้งสี่ฮานอย เฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะคะ คำเตือนจากทางช่องนะ ไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือสามกับหกตัวรองก็คือศูนย์กับแปดแต่เราจับสามกับแปดให้นะ ก็สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามหก สามแปด แปดศูนย์ แปดสอง แปดสาม แปดหก แปดเก้า ศูนย์ก็ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์แปด หกก็หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกหก หกแปด มันเป็นเลขคู่ไล่ง่ายหน่อยเนาะ หรือจะจับคู่ไขว้แล้วก็สามศูนย์ ศูนย์สาม สามหก หกสาม สามแปด แปดสาม แปดศูนย์ ศูนย์แปด หกแปด แปดหก นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเป็นพิเศษ พิเศษตัวเด่นก็คือสี่กับเจ็ด ตัวรองก็คือหกกับเก้านะคะ ก็ เราก็จับหกกับเก้าให้เนาะ หกศูนย์ หกสี่ หกเจ็ด หกเก้า เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก เก้าเจ็ด สี่เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าหก หกสี่เจ็ด แล้วก็หกเก้าสาม จับคู่ก็สี่ สี่หกหกสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่เก้าเก้าสี่ เก้าหกหกเก้านะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเป็นปกติ ปกติตัวเด่น แปดกับสี่ ตัวรองก็คือศูนย์กับสองนะคะ ก็แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดแปด สี่ศูนย์ สี่สอง สี่สี่ สี่หก สี่แปด สี่แปดสอง หกแปดสี่ สองแปดศูนย์ แปดแปดสี่ หกแปดศูนย์ วันนี้ปกติ คู่กับเฉพาะกิจ อืม ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเป็น วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือห้ากับแปด ตัวรองก็คือหกกับเก้า ก็แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าห้า เก้า เจ็ด เก้าแปด หกแปดศูนย์ แปดหกเก้า สี่เก้าแปด แปดเจ็ดเก้า แปดสี่หกแปด ห้าแปดแปดห้า หกเก้าเก้าหก หกแปดแปดหก ห้าหกหกห้า นะคะ จับคู่กันนะ วี ไอ พี เฉพาะกิจปกติมาแนวเดียวกันเด้อ จะต่างกันแค่พิเศษนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ พิเศษจะมาต่างจากเขาเนาะ หรือในอีกแบบรูปแบบหนึ่งนะ รูด ไม่รูดหรอกเอาจับคู่เอาเนาะสี่เจ็ด แปดศูนย์นี่จับคู่เอา เข้าได้ทุกแนวทาง ได้ทั้งเฉพาะกิจพิเศษปกตินะคะจับคู่สามตัวตรงกลางนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะ ก็เอาเลขสี่ตัวกับสี่ตัวนี้จับคู่ซื้อเนาะอันไหนที่มันตรงกันแล้วก็จับไว้ก่อนเนาะ ก็แยกซื้อแต่ตัวที่ไม่เหมือนกันมันจะตรงกันก็คือ สี่กับเจ็ดก็ตรงกับพิเศษศูนย์กับแปดก็ตรงกับเฉพาะกิจปกติ ก็จับคู่ใส่กันเอาเนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสี่ตัวกับสี่ตัวนี่เนาะไม่ต้องเปลืองเงินรูด สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีทุกคนนะคะมันชอบเข้าไอ้เฉพาะกิจเด้อจับคู่ตรงกลางนี่ กับพิเศษ แล้วก็ วี ไอ พี ตัวสุดท้าย แต่ไม่แน่เด้อวันนี้ เข้าหมดทั้งสี่แนวทาง จับคู่ซื้อเอาเด้อ เราไม่ชอบให้รูดนะเปลืองเงินเนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์เนาะ ที่แน่ๆคือศูนย์กับแปดสี่กับเจ็ดเด้อจับคู่ไว้ก่อนอันดับแรกเด้อ สำหรับคลิปนี้จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ